4 3 2ยูโรช่วงนี้เดินสายมูถี่ใช่ไหมครับ
ก็เป็นปกติทุกครั้งที่ละคร on ครับ
อืม
ละคร on ก็จะเน้น <laughs> ไหว้พระหน่อย
อืม
ครับเสริมบารมีเสริมดวงครับ
อืมก็คือเดินสายทำบุญทุกครั้งก่อนที่แบบละครจะออน
เออ
ใช่จริงๆก็เป็นทั้งบ้านแหละก็บ้านผู้จัดการผมก็จะมีเข้มมีอะไรถ้าละคร on ก็จะขนกันไปเป็นปกติครับ
อืม เออ เออ อืม ไปลงนะหน้าทองใช่ไหมครับเห็นล่าสุด
ลงเอง
ลงเลย
เมื่อเช้านี่ลงเองใน TikTok
เอาจริงเหรอ
เพลงเขากำลังมาแล้วได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วผู้จัดการมีแผ่นอยู่ 3ใบ
อ่า
ติดเถอะติดเถอะแล้วก็ลง TikTok เลยเข้าเพลงเลย
เป็นคอนเทนต์
เป็นคอนเทนต์ครับ
อ๋
คือตอนเช้ายังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้บวงสรวงเลยติดก่อน
อ
อ่าอันนี้ก็คือติดเองเลยลงนะด้วยตัวเอง
ติดเองครับผู้จัดการติดเลยครับแล้วก็ถ่าย
และ ในชีวิตจริงอ่ะเรา
เคยไปทำไหม
ทำนะ
หน้าทองไม่เคย
อืม
อืม
เหมือนเคยทำตอน เข้าวงการแรกๆแล้วแบบเรารู้สึกว่าเราเฉยๆ
อืม อืม
ใช่เราไม่ค่อย อินกับการลงนะอะไรเงี้ย
เออแต่ตอนนี้กระแสมันกำลังมาแรงนะทั้งการลงหน้าเองทั้งเพลงเขาก็มาแรงอย่างเงี้ย
ใช่แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าไปไหว้ไปมูไปหาพระอาจารย์อย่างเงี้ยเอาไปใช่ครับ
สนใจไหมคะ อืม อืม
ส่วนใหญ่ไปหาที่ไหนผู้จัดการพาไปหาที่ไหนพาไปมูที่ไหนเขา
อุ้ย
<chuckles>
น่าจะเชื่อมากกว่าเราแหละ
ครับก็อยู่อุดรอยู่อุดรอยู่อุดรแบบบ้านเกิดผมด้วย
เออ
อ๋
อืม
ใช่กับบ้านเกิดผม
อไปไหว้พ่อปู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับไปบ้านพ่อปู่ด้วยไปก็ไปบึงกาฬไปถ้ำอย่างที่ทุกๆคนไปแหละครับ
อ๋อ
อืม
ครับผม
มีไปขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
ขอเรื่องอะไรพิเศษก็จริงๆถ้าเป็นผมอะผมก็จะขอในเรื่องของละครแหละครับ
เห็นว่า
อยาก
พาพี่ธิสาเขาไปมูด้วย
อ๋อใช่ล่าสุดนี้
อืม
ล่าสุดละครออนผมก็เลยอยากลองถามนางเอกผมดูว่า สนใจเดินทางสายนี้กับผมไหม ครับ ก็เขาก็จริงๆเขาเป็นคนสายนี้อยู่แล้วแต่เขายังไม่มีโอกาสไปวัดที่เราไป
เออ อืม
รอบนี้เราก็เลยลองชวนดูก็ตกลงก็ไปแต่ว่าไปแบบเงียบ
มันจะถึงขั้นเจ้าพ่อสายมูเลยไหมคะตอนนี้
ๆไม่ถึงขนาดนั้น
เออ
ถ้าว่างค่อยไป
อืม
ครับพอสมมติว่า เราขอมาแล้วเราได้แล้วเนี่ยเราหายไปก่อนพอเราต้องการแล้วเราค่อยไปขอใหม่
อืม
ครับผม
แต่ส่วนมากเวลาเรามูนี่คือจะประสบความสำเร็จทุกครั้งเลยใช่ปะ
ก็ไม่หรอกครับมันเป็นไปตาม
อืม
ความที่มันจะเป็นแหละมันไม่ได้เกี่ยวเรามูหรอกแต่ว่าเราสบายใจ ครับส่วนมากก็อาจจะไม่ได้ ครับก็ขอรางวัลที่หนึ่งไปหลายรอบก็ไม่เคยได้สักทีนะครับ
แต่เรียกว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นขอพรเนาะไม่ใช่บนไม่ใช่อะไรอย่างงี้
ไม่เคยบ่นผมเป็นคนไม่เคยบ่นใช่
เราขอพรท่านมากกว่า
ขอพรขอนู่นขอนี่แต่ไม่ได้แบบว่าจะต้องเอาอะไรมาถวายหรือเอาอะไรมายังไม่เคยแต่อนาคตไม่แน่
อ่าช่วงนี้เราฮอตนะงานแน่นไหมช่วงนี้
ครับผม แน่นไหมก็
เอาเงียบอ่ะ
ยังว่างว่างว่างก็ยังรับงานได้อยู่ครับผม
ยังได้อยู่เนาะ
ครับเพราะว่ามีละครเรื่องเดียวครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ยังรับงานก็
อย่างที่เราบอกว่าเรามูนี่เราไม่กล้าบนเพราะว่าเรากลัวลืมในเรื่องของการแก้บนต่างๆ
เอาจริงคือไม่เคยบ่นเลยก็เลยไม่รู้ว่าลืมหรือเปล่า
เออ อืม
ใช่ผมรู้สึกว่าการบนมัน ไม่รู้สิเราไม่ได้แล้วเราน้อยใจ
อืม
มันจะเป็นการน้อยใจว่าแบบเราขอท่านแล้วถ้าท่านไม่ให้เนี่ยมันจะ
อืม
มันจะก็ไม่อยากพูดว่าหมดศรัทธาแต่ก็อาจจะไม่ได้ไปอีกใช่เราก็เลยไม่บนเราจะเป็นการขอแบบ ขอลอยๆ
อืม
ซึ่งละครสามีชั่วคืนเคยขอนะไปขอเรตติ้ง80
เธอมันจะได้ไหมอะเธอ
เติมสูตรเอง
ก็นั่นแหละ
ขอเรตติ้ง80
ไม่ได้
เออ
เรตติ้งที่ไหน80 ยูโร
อันนี้เรื่องจริงนะ
เรตติ้ง8หรือเรตติ้ง10นี่ก็
80เลย ผมอยากรู้ผมก็ว่า
8 ถึง 10หรือเปล่า
80ไม่ได้
เออไม่ตลอดชีวิตในวงการโทรทัศน์ไม่เคยเรตติ้งถึง80
เทวดา ครับผมอยากเป็นคนแรกไงผมก็เลยขอ สักครั้งขอเป็นผมได้ไหม
เออ
ยูโรยศวรรธน์ได้เล่นละครเรตติ้ง80แต่เทวดาไม่ให้
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าความฮอตของตัวเองแบบทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวันไหม
ก็เรื่อยๆครับก็มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็ดีใจครับ
อืม
เวลาไปไหนมาไหนเห็นป้ายชื่อป้ายไฟตัวเองตลอดเวลาแล้วรู้สึกยังไง
จ้างมาครับ
อ่า
อะไรนะ
จ้างมา
จ้าง
จ้าง
จ้างมา
มาโอ้ย ฉันไม่จ้างแล้วมั้งระดับเนี้ย
ครับก็แฟนๆก็ชื่นชอบแล้วก็คอยมาให้กำลังใจเราตลอดไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนไปภาคใต้ภาคเหนือหรือภาคอะไรเนี่ย
ชอบ การชง
ก็ดีใจที่แฟนๆบินจากกรุงเทพค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
ก็ขอบคุณมากๆที่
อืม
สนับสนุนเราแล้วก็คอย support เราไปแบบไปต่างจังหวัด
นอกจากนี้เวลาออกอีเวนต์ก็ต้องมีร้องเพลงให้แฟนๆฟังด้วย
ใช่ครับก็มีไปร้องเพลงครับ
อืมเขาอัด
แต่ไม่เหมือนเมื่อกี้นะ
6 ชั่วโมงเลยเหรอเขากระซิบมา
เอาเพลงเมื่อกี้ เพลงเมื่อกี้เป็นครั้งแรกที่ผมร้องสด
อืม
ครับผม เพลงแรกในชีวิตด้วยแล้วก็มาร้องสดด้วย ซวยสิครับ เตรียมมุกมา
เออ
เมื่อกี้เตรียมมุกมาก็จะเดินมาแล้วไหว้ผู้บริหารช่อง 7 HD พอไหว้ปุ๊บตื่นเต้น
ลืม
ท่านมอง ผู้บริหารช่อง 7 มองตายแล้วลืมเนื้อทางหมด <laughs> ก็เลยเปลี่ยนโหมดเป็น entertain
เออ
เน้น entertain มาเลย
เออ
<laughs> ครับ
เห็นมีคลิปหนึ่งเป็นไวรัลเลยเราไปงานที่ต่างจังหวัดแล้วมีคุณป้าถามว่า เป็นใคร
อ่ะ ใช่ใช่เจ้าพอเจ้าเป็นผู้ใดเจ้า
เออ เจ้าเป็นผู้ใด
ครับ ก็ไม่คิดว่าคลิปนั้น
เออ เออ
จะเป็นกระแสเพราะว่า
อืม
ตอนแรกเห็นคนแท็กมาแต่เราก็คิดว่ามันเป็นคลิปทั่วไป
อืม
ที่แบบเวลาเราเดินออกจากห้างจะมีคนถ่ายอยู่แล้ว
อืม
แต่ผู้จัดการบอกเฮ้ยคลิปนี้ดังมากเลยนะคนดูประมาณ 3-4 ล้านแล้วก็เลยเข้าไปดูอ๋อมันเป็นคลิปที่
เออ
เราหันไปคุยกับ
เออ
คุณแม่
คุณแม่
หันไปคุยกับคุณแม่ครับว่า คุณแม่ถามเราว่าเราเป็นใครเราก็เลยบอกว่าเราชื่อยูโรนะครับยูโรวันพุธพฤหัสกลายเป็นยูโรวันพุธ
เออ
เพราะว่าจะฝากละครเข็มซ่อนปลาย
เออ
เพิ่งไปมาเมื่อ3 วันก่อน
แต่ลืมพูดชื่อละคร
ยูโร ลืมพูดชื่อละครลืมพูดชื่อช่องด้วยยูโรนะครับเขาก็เลยคิดว่าเป็นยูโรวันพุธ
เออ
ครับผม
ตอน
ก็ดีใจ
แฟนๆชมว่าเรารับจังหวะ shot feel ได้ดีมาก
ครับผม
ไม่ shot feel
ก็ ไม่ช็อตเราก็หันไปตอบดีๆเราก็อยากแนะนำตัวเราด้วยไงหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเราก็ถือโอกาสนี้บอกไป
เออ เจอแบบนี้บ่อยไหมคะ
ก็เจอบ่อยบ่อย
อืม
บ่อยครับก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะหันไปคุยด้วย
แต่มองว่าเป็นเรื่องน่ารักน่ารักเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคนะอ่า